วันนี้เรามาต่อกันที่ Windale นะครับ เกมซีรีส์เดียวกับ Fetz ในรอบที่แล้วนะครับ อันนี้ก็จาก Table Cooking Studio และ Polkadot Studio เชียงใหม่นะครับอันนี้ก็เป็นคู่มือ 2 ภาษาเลย อันนี้มีอธิบายทั้งไทยและอังกฤษ คู่มือของเกมนี้ก็เป็นแบบ 2 แผ่นหน้าหลังนะครับ แยกกันเลย อังกฤษ 1 ไทย 1 แล้วก็มีอันนี้ promo ซื้อได้มาแล้วก็ใส่กล่องไว้ ต่อมาที่คิ้วมังกร คิ้วมังกรสีละ 20 ตัว ก็เป็น 4 สีนะครับ เล่นได้ 4 คนประมาณนี้ อันนี้ก็เหรียญ เหรียญของเกมนี้ก็เป็นเหรียญแบบเหรียญ1เหรียญ5เหรียญ10เหรียญ50นะครับ ต่อด้วยการ์ดมังกรนี่เดี๋ยวค่อยแกะดูนะนี่มังกรก็มีหลากหลายเลย art ค่อนข้างหลากหลายนะครับ เกมนี้สวยมากด้วย ก็นี่จะมีมังกรตัวใหญ่ที่ลงพื้นที่ใช้เยอะหน่อยเนี่ยใช้คิ้ว2อัน แล้วก็ได้โบนัสด้วยอะไรประมาณนี้นะครับ ต่อมาที่ mission นะครับ mission ก็มี mission หลัก 5 ใบ แล้วก็มี mission เสริมนะครับ mission รองครับ ประมาณนี้ ต่อด้วย tile ก็จะเป็น tile พื้นที่ต่างๆ ที่ให้ลงต่อกันนะครับนี่พื้นที่สีแดง แล้วก็มีพื้นที่สีดำนะครับ นี่ก็เป็นธาตุดินเนาะ ต่อมาก็นี่อันนี้เป็นสีฟ้าเป็นพื้นที่ธาตุน้ำนะครับโอเค ต่อด้วยอันนี้ก็เป็นพื้นที่สีขาวนะครับ ก็ดูหิมะหิมะหน่อยเนาะ ต่อด้วยอันนี้เป็นพื้นที่ป่าสีเขียวนะครับโอเคแล้วก็พื้นที่ทะเลทรายสีน้ำตาลครับ ก็นี้ก็คือ starter tile นะครับอยู่ตรง